รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพีวีสีช่อง สาม และบริษัทเฟสมีเดียจำกัดผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมง
ภูมิใจเสนอ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
ยกโขยงหกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
เข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง ความหลังยังเวียน
สวัสดีครับพบกับผมปาล์มสุภชัยสวนอ่อนนะครับในรายการยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับปาล์มว่าเราไปหาสถานที่ท่องเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ
จนใจ
ค่ายธนรัตน์เป็นค่ายทหารที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ เจ็ดแสน ไร่เศษภายในค่ายประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์พระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นสถานที่รวบรวมชีวประวัติผลงานในอดีตเครื่องแต่งกายของใช้ส่วนตัวเครื่องราชอิสริยาภรณ์พิพิธภัณฑ์ทหารราบจัดแสดงอาวุธโบราณสมัยต่างๆและท่าเสด็จตั้งอยู่ริมแม่น้ำปราณบุรีทางทิศตะวันตกของค่ายห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติมีสวนไม้ดอกไม้ประดับพันไม้ในวรรณคดีและมีกิจกรรมต่างๆทางธรรมชาติ เป็นยังไงครับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอกุยบุรีน่าเที่ยวไหมครับ <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยครับตอนนี้ปาล์มหิวมากเลยขอไปหาอาหารอร่อยๆกินกันดีกว่าครับในช่วง ยกโขยงติดดาว
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ สตาร์เวล
ช่วงยกโขยงติดดาวช่วงนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่กุยบุรีนะครับแล้วก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นดรบุญมาครับแล้วก็พี่ป๋อเล็กหนึ่งคนนะครับที่อยากแนะนำให้รู้จักเลยก็คือเจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
ครับ
สาวสวยคนเดียวในโต๊ะใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลยครับ
อ่า
ชื่อสุภักดิ์พันลิมาค่ะ
อ
อืม
อ๋อพี่สุภัก
ืมครับ
ชื่อเจอะไรครับเนี่ย
ดิ์
อ๋อชื่อดำค่ะชื่อเล่น
ชื่อชื่อชื่อ
อ
อ๋อโอ้โหตรง
เล่นชื่อดำ
ืม
กันข้ามเลยแต่ว่าตัวจริงอะขาวเลยนะ
อ่
อืมครับผม
อ่าครับผม
ขาวไปหมด <laughs> ขาวไปหมด
มี มีคนแนะนำว่าที่เนี่ยมีอาหารอร่อยขึ้นชื่อของกุยบุรีโดย
อ่า
อืม
เฉพาะอยากทานอาหารสุขภาพเพราะว่าผักเยอะๆเขาบอกว่ากุยบุรีเนี่ยผักปลอดสารพิษเยอะมาก
อืม อืมครับผม
นะครับเราก็เลยต้องตามมาทานที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำมั้งครับที่ร้าน
ก็มีซี่โครงหมูอบซีอิ๊วนะคะ
อืม
แล้วก็มีราดหน้าซี่โครงหมูหมูหมักค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มี
อ๋อ
ใช่ทอด
อ่ากุ้ยช่ายทอดหรือบางคนก็จะเรียกว่าหนมผักกาด
ครับผม
ใช่
อ
อ่า
อันนี้เป็นกุ้ยืช่าย
ม
อ่า
อ๋อครับผม
ครับ แล้วคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่เอาไว้ทานกับอะไรครับ
อันนี้น้ำจิ้มซี่โครงหมูอะค่ะ
ซี่โครง
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอครับ
อืมไม่ไม่ไม่เชิงนะคะเพราะว่าซีฟู้ด
หรือเปล่า อืม
ต้องชิมดูจะรู้ว่าเป็นน้ำจิ้มอะไร
มันจะมันจะ ซีฟู้ดมันจะข้นกว่านี้นะคะ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะใสๆ
งั้นผมชิมเลยดีกว่าครับอ่
อ่าชิ
อ่า
า
มเลยดีกว่า
จะช้าผมผมเล่นได้อันนี้อัน
ครับผม
แต่พี่ป๋อรู้สึกว่าอิ่มเลยใช่ไหมพี่ป๋อย
เดียว เอ็มเลย
อันนี้น้ำจิ้ม
พี่ป๋อดู
ผมกินของเล่นๆดีกว่า
อันนี้น้ำจิ้มนี่ค่ะ
อ่า อัน
อืม
ป๋อดูแลสุขภาพ
นี้เป็นหนมขึ้นช่าย
ครับ
ขึ้นช่ายนี่เขามีแบบสองแบบแบบนึ่งก็มี อันนี้เป็นแบบทอด
ใช่ค่ะ อันนี้ทอด
ทอดแล้วก็คล้ายๆหนมผักกาดคล้ายๆ
ค่ะ
อ่า
อืม หมูนุ่มมากครับ
ต้องบอกว่า
เพราะว่าต้องต้องตุ๋นค้างคืนนะคะ
อ๋อ
อืมกี่กี่คืนครับ
อันนี้
อ๋อคืนเดียวพอ
เอาคืนเดียวพอ
ค้างคืนคืนเดียวอ๋อแสดงว่า
อืมแล้วค้างคืน
เอาไม่ถ้าถ้า
ชอบหลายคืนเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าหลายคืนได้ตังค์ช้า
อืม
อ๋อครับนี่ไปค้างที่ไหนครับหมูอันนี้ครับ
เออ
อ๋อค้างหลังบ้านนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ค้างค้าง
ข้างหลังบ้าน
เหรอครับ
ที่ร้านนี่แหละแล้วเราจะค้างด้วยเหรอ
หลังบ้าน
นะฮะเดี๋ยวกะจะค้างกับหมูครับ
อ่าเดี๋ยวให้ปาล์มค้างด้วยแล้วกันค้างกับหมู
ผม <laughs> ผมจะได้เนื้อเปื่อย
ต้องบอกนะครับว่า เนื้อหมูนุ่มมากแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือรสหวานนิดๆของเนื้อหมู
อืม อ่า
นะครับแล้วก็ทำให้ทานแล้วอยากทานอีกทานแล้วอยากทานอีกแล้วก็นุ่มลิ้นด้วย
พี่เขาบอกว่าเขา ค้างนานเนี่ย อ่า
ๆ
หมัก
พี่ปอเป็นไงบ้างครับพี่ปอ
อืม
เอ่อข้างนอกเขากรอบอะแล้วข้างในเขานุ่ม
อืม
อ่านมผักกาดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะมีสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งคือแบบนึ่งแบบที่สองก็แบบทอดแบบทอดเนี่ยถ้าถ้าจะให้อร่อยก็คือทอดข้างนอกให้กรอบและข้างในให้นุ่ม
ครับ อืม ครับ
อ่าอันนี้ทำได้อร่อยมาก
อ๋อ
อ่า
อ๋อมาถึงตาราดหน้ากันบ้างนะครับ อืม อืม
ของน้องปาล์มนี่เส้นใหญ่
ครับผมเป็นคนเส้นใหญ่ครับ
ของผมนี่มีกรอบ
อ่า
อืม
เป็นไงน้องปาล์ม
คือ เอ่อน้ำของราดหน้าเนี่ยคือมันมันไม่เหนียวเกินไปคือมัน
อืม
เล็กอย่างคือมันมีรสเปรี้ยวด้วยใช่ไหมครับนิดนึงครับคือมันกลมกล่อมหวานแล้วก็เปรี้ยวด้วยครับแล้วส่วนเนื้อหมูนี่
อืม
สมชื่อเลยครับที่หมักหลังบ้านนุ่มมาก
คือคือที่พี่ป๋อดูเนี่ยน้ำค่อนข้างจะข้นอันนี้ใช้ใช้แป้งอะไรครับน้ำ
อ๋อใช้แป้งสองอย่างค่ะใช้แป้งขาวกับแป้งมัน
เท้าใจม่อง
สอง
อ่ากับแป้งมัน
อืม
เพราะว่าบางเจ้าเนี่ยถ้าเราใช้แป้งแป้งมันอย่างเดียว
แป้งมันอย่างเดียวมัน
มันจะมีปัญหาก็คือว่าพอเวลามันเย็นแล้วเนี่ยมันจะเหลวคือมันจะคืนตัวเพราะ
อืม
ใช่
ฉะนั้นต้องใช้แป้งอื่นเป็นส่วนผสมแต่แป้งมันมันอร่อย
นี่อย่างที่ผมบอก
นี่ถึงรู้ว่าเป็นเคล็ดลับว่าเออทำไมน้ำเขาถึงยังข้นดีอยู่
อืม
ครับนี่ครับผมเป็นคนรักความสบายอ่า
อ่า นี่ค่ะนี่
โอ้ถ้ามีโต๊ะนี้ที่บ้านนี่คือสบายหมดเลยนะครับเนี่ย
เออ
นี่
น้องปาล์มอยากจะกินไอ้นี่บ้างแล้วสิ
ใช่ครับมิกี้อยู่ไกลครับผมก็เลยให้โต๊ะนี้ช่วยครับ
น้ำจิ้มมันอยู่นั่นค่ะ
อือหือ
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อร่อยครับคำเดียวอร่อยเลยครับ
อืมอืม
ถ้าท่านผู้ชมชมรายการอยู่เห็นเราทานเนี่ย
อืม
ค่ะ
น้ำลายไหลอยากมาเนี่ยร้านที่นี่ตั้งอยู่บนถนนอะไรครับ
ถนนกุยบุรีสามัคคีค่ะ
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อชื่อ
อืม
จากจากถนนใหญ่มานี่
จากจากเพชรเกษมก็ถึงไฟแดง
ครับ ไฟแดง
ไฟแดงสี่แยก
เลี้ยวซ้ายเลยมาจาก
อ่าเลี้ยวซ้าย
ค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาประมาณ
กรุงเทพ
อืม
สี่สี่ร้อยเมตรนะคะไม่ถึง
ครับ
ครับครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อ่า
บอกร้านว่า
ถามแถวนี้รู้จักหมด
ค่ะ
อืมรู้จักหมดเลย
ร้านร้านนาซี่โครงหมูกุยบุรี
แล้วบางท่านแบบ
อืม
เอ่ออยากสำรองที่นั่งหรือว่าอยากโทรมาสั่งก่อนจะได้ทานเลยเนี่ยโทรมาเบอร์เลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเก้าแปด สองเก้าสองสอง
อ่าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองเก้าสองสองจำไม่ยากครับ
อย่าลืมโทรมานะครับ ตามเบอร์นี้รับรองว่าอร่อยที่นี่แน่นอนร้านนี้
อร่อยที่นี่นะครับ
นะ
อ่าแล้วเป็นยังไงอย่างนี้อร่อยอย่างนี้ติดดาว
อร่อยอย่างนี้นะครับต้องมอบ
อืม
เราให้กี่ดาว
เกียรติบัตรนะฮะให้ห้าดาวเลยครับ
ห้าดาวเลย
โอ้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับแล้วตอนนี้ปาล์มก็อิ่มมากแล้วพี่ๆก็อิ่มกันแล้วใช่ไหมครับ
อิ่มมาก
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเราจะอิ่มแบบนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยนะคร
เลย
ครับขอบคุณครับ
ับคนนะครับครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาพบกันในช่วงทัวร์ทั่วตลาด
อร่อยยกขยง
อร่อยยกขยงครับ
อย่าลืมติดตามครับ
ปาล์ม
ครับ
ปาล์มอยากรู้ไหมว่านี่คืออะไร
มีดครับ ใช้แทงใช่ไหมครับ
คมอะ
ธรรมดาเนี่ยยาวเท่านี้ขูดปลาหมึกไม่สั้นเราส่วนมากใช้แทงคน
ใช้บ่อย
อ๋อ
ขอบคุณครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ผมผมไปจากร้านนี้ดีกว่าครับ
รายการ
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาด อร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ STARWELL
มีหลายช่องก็ตามหกโมง
ครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มพี่ป๋อเอ่อดรบุญมาครับแล้วก็เชฟปึงนะครับแล้วก็ทีมงานเทศบาลตำบลกุยบุรีครับเอ่ออย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าที่ตลาดแห่งนี้ก็ได้รับรางวัลมากมายแล้วมีการจัดการยังไงบ้างครับ
อ๋อจัดการ
ถึงได้รางวัลเยอะขนาดนี้ครับ
การจัดการและการดูแลของแผงในตลาดอะนะคะ
ครับผม
ครับ
เราได้แบ่งโซนน่ะค่ะ เราแบ่งโซนเป็น อ่า อ่า ประ ประเภทผักผลไม้นะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นประเภท อ่า ส อาหารสำเร็จรูป
อ่าสำเร็จรูป
อ่า
แล้วก็เป็นอาหาร
อืม
ก็ของสด
อ่าสด
อ
ของสด
สดนะคะแล้วการจัดการแผงเราก็จะทำแผงเป็นแบบเป็นโครงเหล็ก
ืม
เออ
ที่
ฮะ
ที่ผมเห็นมันก็คือไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นส่วนมากเขาจะก่อปูนก่อปูนถือปูนขึ้นมาแล้วเป็น
ใช่ค่ะ
อืม
บล็อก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 แต่ที่เนี่ยเป็นโต๊ะโครงเหล็ก
ฮะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งเรา
อืม
เวลาเราทำความสะอาด เราจะทำความสะอาดได้ง่ายอะค่ะ
เออใช่
จากการทำความสะอาดเก็บล้างนะคะ
ครับ ก็คือยกล้างพื้นได้หมด
ใช่ค่ะ เราจะทำความสะอาดได้ง่าย
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งจะไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์พวกหนูพวก
อ่า
โอ้แสดง
อ่า
อ๋อแล้วถ้าคนไหนไม่จ่ายค่าเช่าก็คือยกแผงเหล็กหนีไปได้เลยใช่ไหมครับ
ว่าอย่างนี้
อ่า
หรือว่า
อ๋อ ส่วนใหญ่จะจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปีท่านนายกบอกเพราะ
เออ
อ๋
ว่าขายดีมากตลาดนี้
เออ
อฮะ
นะฮะ
อ๋ออย่างงี้ยังไม่น่าไม่ยกไม่ยกหนีกันเลย
แล้วท่านนายกจะจ่ายแทนให้ก่อน
ได้
<laughs> ครับผม
ค่ะเพราะมันจะสะดวกในการดูแล
ครับ
อ่า
น่ะค่ะ
ครับ
นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้นำของนายกนะ
อืม
ครับ
ครับของที่กุยบุรีต้องบอกว่าเป็นนายกหญิงเก่งและแกร่งด้วยเป็นทีมงานหญิงเยอะ
อื ม
ครับ
เชฟปึงมีเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้ที่นี่อาหารทะเลก็สดไข่เค็มที่นี่ก็แดง
อ่า
ทำเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มเลยครับ
อ่าหมึกผัดไข่เค็ม
เออ ก็พี่ป๋ออยากทานไข่แดงละ
อ่าไข่แดงนี่ผมชอบ
ฮะ
ใช่ไหมอืม
ผมว่างั้น
หรือปลาปลาไม่ชอบใช่ไหมไข่แดง
เออไม่ค่อยชอบเขาแต่ผมว่าเราไปเจาะไข่แดงกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ไปกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> อ่าตามรบกวนนำเลยครับ
นะครับ
ทัวร์ทั่วตลาดวันนี้เรายกโขยงมาเยือนกันที่ตลาดสดเทศบาลตำบลกุยบุรี ตลาดที่นี่นอกจากจะได้รับรางวัลต่างๆมากมายแล้ว ยังเป็นตลาดที่เน้นในเรื่องของความสะอาดได้เป็นอย่างดี มีการแบ่งโซนค้าขายได้ชัดเจน โอ้โห เมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมที่มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ไม่ควรพลาดที่จะแวะมาเยี่ยมตลาดแห่งนี้กันนะครับ
รายการใหม่ๆนะ
อ่ะพี่ป๋อครับด็อกเตอร์อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมะนาวดีกว่า
อ๋อหาแม่ค้าไม่เจอ
จีบแม่ค้าอยู่แน่เลย จีบแม่ค้าอยู่แน่เลย
ใช่ครับแม่ค้าที่นี่สวยทุก
กรุงเทพลูกตั้งสิบสามบาท
เออ
คน
อืม
ต้นหอมขายไงฮะ เอาสองขีดครับ
สองขีด
มายัง
สองขีดแล้วก็ผักชีสองขีด
น้องปาล์มซื้ออะไร
ซื้อเอาผักชีเหมือนกันครับเอาไปโรยหน้าตัวเองครับผม
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ต้องให้
<laughs>
เดี๋ยว
แม่ค้าช่วยโรยนะของปาล์มเนี่ย
เดี๋ยวหลุดอีก
ครับ ครับ
แล้วพี่จีฟ้าขายได้ขายไง ขีดละร้อยกรัมโอเคได้
เห็นละร้อยกรัม
อืมใช่ครับ
โอ้โห รู้สึกสดมากเลยนะเชฟ
โอ้โห
ครับผม มันเต่งตึงครับมันเต่งตึงครับ
ใช่ไหมพริกแดง
มันเต่งตึง
มีอะไรบ้าง
ซื้ออะไรอีกเชฟหมดหรือยัง
ผักชีต้นหอมพริก หอมใหญ่
โอเคพี่จีฟ้าแดง
นี่หัวแดง
หอมใหญ่พริกแดง
ครับ
ครบเลย
โอเค
รวมแล้ว
ครับผมครับไปเลย
ขอบคุณครับ
ยี่สิบบาท
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไป
มา
ผมจะซื้อปลาหมึกผัดไข่เค็มต้องซื้อปลาหมึกครับ
ฮะ
อืม
เอาปลาหมึกนี่ดีกว่าครับแม่ค้าขายไงครับ
เอาหมึกกล้วย
อืม
เอาสองโลครับ
สองโล
เชฟนี่ทุก
นี่
แม่ค้าช่างตัว
เมนู
ครับ
มันต้องใช้หมึกไข่ไหมคะเชฟ
ไม่จำเป็นครับผม
ไม่จำเป็น
ครับ
เชฟนี่ทุกเมนูต้องใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเลยนะเพราะว่าตลาดนี้ผมเห็นเลยว่าเป็นวัตถุดิบท้องถิ่น
อ่า
อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้เนื้อปลาถูกครับ
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ทำทอดมัน
ปาล์ม ปาล์ม
ปลาสด
ปาล์มอยากรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ครับ มีดครับ ใช้แทงใช่ไหมครับ
คมอะ
ธรรมดาเนี่ยยาวเท่านี้
แถมมะเปล่าคะ
อืม
แล้ว
พี่
แม่ค้า
ใช้เนี่
ป๋อ
โอเคไหมครับพอแล้วพอแล้ว
ยสั้น
อ๋อมี
พี่ป๋อ
แล้วรู้ว่าทำไมถึงสั้น
อยากรู้ครับ
ใช้บ่อย
ขูดปลาหมึกไม่สั้นเราส่วนมากใช้แทงคน
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ผมผมไปจากร้านนี้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอามีดมาแถมว่าของเชฟเยอะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับผม
ครับผม
อ่า
จริงมันผัดง่ายๆไม่มีอะไรแต่วันนี้ผมจะ
ต้องซื้ออะไรอะเชฟ
อ่า
เพิ่มส่วนเพิ่มความอร่อยของปลาหมึกไปครับ
อ้าวไม่มีอะไรแล้วใส่ทำไมอ่ะ
โอ้โห
วันนี้ผมจะใส่
จะได้จัดจาน
น้ำพริกเผาครับผม
แล้วไปเผา
ตัวเผ็ดครับผมตาพันท้ายนรสิงห์ครับผม
เอ๊ะผมนี่อายุจะยืนไหมเนี่ย
โอ้
อ๋อพันท้ายนรสิงห์
อันนี้ขวดนึงครับผม
อ่า
แล้วมีอะไรอีกเชฟ
โอ้
ส่วนผมผัดเนี่ยใช้น้ำมันปาล์มครับวันนี้ผมใช้น้ำมันปาล์มทำ
อันนี้มันมี ของเขามีเยอะ
น้ำมัน
ปาล์มครับ
นะเผ็ดกลางเผ็ด
ปาล์ม
ขวดเท่าไหร่ครับ
น้อยเผ็ดมาก
โอเค
สิบสองสี่สี่สิบถ้วนแล้วกันนะ
สิบสอง
อันนี้ผมใช้เผ็ดมากกว่านี้
ครับ
เชฟอันนี้ไม่เอาเหรอ
อันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่เอาไปเก็บเมนูใหม่ไง
อ๋อถ้าให้ฟรีก็เอาครับ
อ๋อ
เอาให้ฟรีก็เอาใช่ไหม
โอเค
อ่าระหว่างแม่ค้า
พูดอย่างนี้แม่ค้าบอกฉันไม่ดีกว่า
กับกับพี่อะ เออเอาฉันดีกว่า เดี๋ยวเอาปลาไปขายที่นี่ดีกว่าช่วยขาย
โอเคอันนี้ เรียบร้อยเลยครับอันนี้เรียบร้อยแล้ว
จะดีไหมครับถ้าผมขายให้
เออ เออ
มาก
ลูกค้าวิ่งหนีกันหมดแล้ว
เออ
โอเคไปเลยครับไปเลย
ไม่
อ่าไปเลย
ครับ
ไปเลย
ครับเดินไปเลย
ลูกค้าวิ่งเข้ามาซื้อ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็วิ่งกลับเพราะว่าได้ของเราไม่จ่ายตังค์
อ้าว
กลเม็ดเคล็ดไม่ลับ วันนี้เป็นเรื่องราวของผักชี ผักที่สร้างสีสันให้กับอาหารจานโปรดของพวกเราเราแต่ผักชีนั้นไม่ได้มีดีที่แค่เอาไว้โรยหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่จะมีประโยชน์และสรรพคุณอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามพร้อมกันครับ
วันนี้ผมจะมาพูด สรรพคุณของผักชี ต้นช่วยเป็นยาลดละลายเสมหะ แก้หัดหรือผื่น ขับลมท้องอืดท้องเฟ้อ ด้วยการนำเอาต้นสดๆ หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นำต้มกับน้ำหรือคั้นเอาเฉพาะน้ำมาดื่ม ผลช่วยบำรุงกระเพาะอาหารทำให้เจริญอาหาร แก้หัด แก้บิด แก้ริดสีดวง โดยการนำผลแห้งไปบดเป็นผงแล้วแล้วทาน หรือนำไปต้มกับน้ำ แต่ถ้าใช้กับภายนอกให้เอาไปต้ม นอกจากนี้ยังดับกลิ่นคาวได้อีกครับ
เป็นไง
เดี๋ยวไว้
อันนี้
ตา
ผัดเดี๋ยวไว้ผัดอีก
เอาน้ำไปทำอะไรครับเชฟ
อันนี้ไม่ใช้ครับอันนี้
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรตักออกครับตักออก
น้ำ
ครับผมเหมือนผมเลยครับไม่มีประโยชน์ครับนะ
ไป
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ สตาร์เวล
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับต
ช่วง
ชิมขนมของแข็ง
ชิมขโมงโฉงเฉ งเมนูอะไรครับเชฟวันนี้
วันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
นี่
อืม
ส่วนผสมผม
เมนูยอดฮิต
ครับส่วนผสมส่วนผสมก็มีปลาหมึก
ครับผม
มีไข่เค็ม มีพริกชี้ฟ้า ต้นหอมขึ้นช่าย
อืม
หัวหอมกระเทียม
อืม
แล้วก็วันนี้ผมจะใช้ น้ำพริกเผาสูตรสองครับมาพันท้ายนรสิงห์ครับ
นี่ พระเอก
อืม
สูตรนี้คลุกข้าวได้ไหมเชฟ
คลุกข้าวอันนี้สำหรับต้มยำครับ
ต้มยำอร่อย
ต้มยำ
ถ้ามีคลุกข้าวก็มีอีกแบบหนึ่งครับ
ต้มยำผัด
อ๋อ
แต่วันนี้เราใช้พริกไทยตามือที่หนึ่งม้วนศูนย์ครับ
อืม
อันนี้ผมก็จะผัดผัดปลาหมึกให้มันสะดุ้งแล้วเก็บขึ้นมาพักก่อนครับ
โอเค
โอ้โหปลาหมึกสะดุ้งสะดุ้งเลยเหรอ
อืม
อ่าจากเลย
คล้ายๆกับทอดป่ะเชฟ
ครับผมปกติแล้วบางบางที่เขาจะไปลวกก่อนก็ได้ครับ
อ่าลวนแต่
อืม
แต่ถ้าไม่เอาถ้าลวกก็ความหอมมันจะไม่สู้นี่ไม่ได้ครับ
เราไม่เอา อ่า
โอ
ลวนหอมก้ว่า
มันหอมกว่าครับ
ความหอมของปลาหมึกนะ
ครับผม ตักปลาหมึกขึ้นมาพักไว้ก่อน
อ่า แล้วน้ำมันล่ะเชฟ
แล้วยังไงทำอะไรต่อเชฟ
อืม
ใส่ด้วยไหม
น้ำน้ำเดี๋ยวผม
เป็นไง
เดี๋ยวไว้
อันนี้
ตา
ผัดเดี๋ยวไว้ผัดอีก
เอาน้ำไปทำอะไรครับเชฟ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรตักออกครับตัก
น้ำ
ครับผมเหมือนผมเลย
ออก
ไป
ครับไม่มีประโยชน์ครับนะ โอ้
เนี่ยก็จะมีเสียงปอกแป๊กปอกแป๊กอีก
อืมแล้วทำอะไรต่อเชฟ
อืม
อันนี้ผมก็จะผัดกระเทียมครับ
อืม
ผัดให้หอม
ดีไฟไหมเดี๋ยวจะแรงไป
อันนี้มีไฟอ่อนครับดีกว่าเดี๋ยวแรงไปจะไหม้
พอเดี๋ยวแรงไปมันจะเกรียม
ครับผม
ไม่
แล้วก็ใส่กระเทียมนี่คู่กับหัวหอมตลอดเลยนะ
ใส่ออก
มีกลิ่น
อันนี้ผมก็จะใส่
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาพันท้ายนรสิงห์ครับ
อ๋อผมได้ยินเสียงท้องร้อง
จะใช้น้ำมันที่ออกมากหน่อยครับ
อ๋อใช้น้ำเยอะกว่าเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่
สี
อ
สีแล้ว
เพืราะเพราะมันจะทำให้มันใช่ไหม
ม
มันเยิ้มดูน่ากินครับผมจะใส่พริกไทยตามมือที่หนึ่งครับ
อืม ผมเห็นแต่มือที่หนึ่งนะที่ไหนที่ไหนร้านไหนอ่ะ
อืมไม่
อันนี้
ถึง
ไม่เอา
อันนี้เดี๋ยวจะบี้บี้ไข่ให้มันแตก
อร่อย
อ่า
หอมไหมครับ อืมน่ากินไหมครับ
น่ากินอ่ะรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน
อีกแป๊บเดียวครับผมได้กินกันแล้ว
อันนี้ผมใส่พริกชี้ฟ้าลงไปครับ
แห้งไหมไหม
สีสันครับ
แห้งแห้งแห้ง
อืม
เดี๋ยวผมจะใส่ปลาหมึกที่เตรียมไว้ครับ
อ่า ซึ่งมันก็มีน้ำอยู่
โอ้อันนี้ต้องหรี่ไฟลงป่ะครับ
อันนี้ผมบีบไปนะครับ
อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อันนี้เขาผมปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าอันนี้ปิดไฟ
อันนี้ผมก็จะมาใส่
อืม
ใส่ใบขึ้นช่ายนิดหน่อยครับ
ดับกลิ่นด้วยเชฟ
ผมแล้วก็ใส่หัวหอมครับ
น้องปางเป็นไงทำกับข้าวบ่อยไหมที่บ้าน
ไม่ค่อยบ่อยครับปกติก็
เข้าครัวอย่างเดียว
เข้าครัวเข้าเข้าไปครับแต่ไม่ทำเลย
เข้า เข้าเข้า เข้าไปนั่งทาน
ไปกินครับใช่
อ๋อโอ้โห
ครับผมเอาจานอ่า
แสดงว่าคุณแม่ดูแลดีมาก
ใช่ครับ คุณแม่ทำอาหารอร่อยมากเลยครับ
อ่า
อืม อ่าเห็นไหมท่านนายกจะเปิดร้านแล้วเชฟ
อ่า
แล้วก็ราดหน่อยเพื่อความ
แล้วก็ตบด้วย
ไม่ได้ครับผม
สวยงาม
อืม
ราดแต่น้ำมันเลยครับ
เอาแต่น้ำมัน
เพื่อความสวยงาม
เพื่ออะไรครับอันนี้
เพื่อความสวยงาม
สวยงาม
เพื่อความสวยงามเพื่อความ
อ๋อแล้วรสชาติด้วย
แล้วก็หอมด้วยครับน้ำพริกเผาหอมด้วย
หอม หอมด้วยแล้วก็สวยงามด้วย
อ๋อ ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงครับน่าทานไหมครับ
น่าทานครับ
ทานเลยไหมครับ
ทานเลยครับ
<laughs>
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมง
ลองชิมกันเลยครับ
ยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมันนอนตื่นสายหลับสลายสล
เป็นไงบ้างครับอร่อยดี
อร่อยดี ชิมกันดีกว่าครับ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้อง
รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยเหาะเรามาชิมกันดีกว่าครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยไว้ใจผมเรามาชิมกันดีกว่าครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไป
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยสตาร์เวลคู่ครัวคุณ
ท่านที่เคารพ
เป็นไงครับทุกคนอร่อยกันไหมครับ อร่อย
อร่อยครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทีมงานเทศบาลตำบลกุยบุรีมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ แล้วก็ต้องขอขอบคุณตลาดอำเภอกุยบุรีด้วยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ของเรานะครับและขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มซุกี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตาอร่อยดีผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวลปตทสีไทยซุปเปอร์แวร์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตาหมอเสงผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มตาพาโมล่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ง่วนสูตรพริกไทยและเครื่องเทศตามือที่หนึ่ง ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดไอคอนเด็กโต๊ะทานอาหารหมุนอัตโนมัติมิตซูบิชิอิเล็กทริกตลาดสดเทศบาลตำบลกุยบุรีโรงแรมอัญชนารีสอร์ทแอนด์สปาโรงแรมเทวันดาราบีชวิลล่ากุยบุรีโรงแรมปานบุรีคาบาน่ารีสอร์ทโรงแรมเทอร่าเซริซ่ารีสอร์ทขอบคุณครับแล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเราได้ในทีวีดิจิตอลเร็วๆนี้ครับ ก่อนจากกันไปเราต้องขอกล่าวคำว่า
ยกขยง
ยกขยงหกโมงเช้า
หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก เฮ้
เช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า